โต๊ะอาหาร โต๊ะทำงาน เราจะโพสท่าถ่ายภาพกับโต๊ะลักษณะนี้ได้อย่างไร ไปดูครับ หนึ่งนะครับ ให้เราเอามือวางบนโต๊ะนะครับ ทั้งสองข้าง ให้เห็นมือทั้งสองข้างนะครับ จะวางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ มองซ้าย มองขวา สลับวางได้หมดครับ นี้ได้หมดครับ เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าให้เราวางมือไว้บนโต๊ะทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเป็นร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟนะครับ เราสามารถจะเล่นกับถ้วยกาแฟได้ครับ ใช้มือจับถ้วยกาแฟครับ อย่างนี้นะครับ จับอย่างนี้ จับยกขึ้นมาก็ได้ครับ พร้อมดื่มนะครับ หันซ้าย หันขวา มองนู่นมองนี่ เอียงคอ อย่าลืมนะครับ ต้องให้เห็นมือทั้งสองข้างอยู่บนโต๊ะนะครับ จับอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ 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 แล้วถ้าเป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับ เราสามารถจะเล่นกับแก้วแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แต่มีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ ให้ใช้มือจับหลอดด้วยนะครับ เวลาจะทำท่าดื่มลักษณะนี้ทำให้เราดูดีครับนำไปปรับใช้ให้เข้ากับบุคลิกของตัวเองนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับ